วันนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศ ก็คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะฮะก็อยากจะมาอวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะฮะเพราะว่ายุคนี้เนี่ยสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
ต้องครับ
ก็ขอให้มันหมดไปจากประเทศเราใช่สักทีเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็จะได้ออกมาเจอกันแบบนี้เรื่อยๆครับ
ไม่มารังควาน
อ่า
ครับ
ไปบินโดรน
น้องอ้าอะเขาอวยพรไปแล้วแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าให้เลือกของขวัญคริสต์มาสอะหนึ่งอย่างให้อัพได้เนี่ยจะให้อะไรเพราะฝั่งเนี้ยเขาเลือกไปแล้ว
เลือกไปแล้วคุณไปเลือกตอนไหนเนี่ยอยากให้อะไรอยากให้
เลือกไว้แล้วของผมใหญ่มากด้วย
เป็นอะไรอ่ะต้องเป็นของเหรอ
อะไรก็ได้อ่ะ
ถ้าให้ก็อยากให้เขาเป็นคนที่ มีความสุขที่สุดในโลกเลยฮะในปีนี้เลยอ่ะให้เขาขึ้น top เลย
โอเคได้อ่ะขอให้แบบว่าอวยพรซึ่งกันและกันหน่อยค่ะ
อืม ครับก็ ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะฮะก็ปีหน้าก็จะหวังว่าก็จะเป็นปีที่ดีสำหรับคุณเหมือนกันเพราะว่าก็อยากให้คุณเนี่ย เป็นคนที่แบบว่าโชคดีแบบนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยก็จะได้มีความสุขมากๆมากขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่า
เพราะว่าเมื่อคุณเนี่ยมีความสุขมากๆเนี่ยคนรอบข้างของคุณเนี่ยก็จะมีความสุขไปด้วยอย่างเช่นผม
<laughs> ขอบคุณครับ
ใช่ขอบคุณมากครับ
ก็ ให้คุณก้าวก็ปีหน้าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี รายล้อมไปด้วยรายล้อมไปด้วย
เดี๋ยวเสียงไม่เข้า
รายล้อมอ่ะมาเข้าทัวร์รายล้อมไปด้วยคนดีๆนะครับได้พบเจอแต่คนที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ว่าทำอะไรก็ขอให้คุณก้าวได้ก้าวไปข้างหน้าเสมอ
ครับ
เหมือนชื่อแล้วก็ไม่ว่ายังไงผมก็อยู่ตรงนี้คอยช่วยเหลือคุณเสมอ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าอะไรเรา got each other back เนาะ ครับผม
ไม่มีจะไม่เปลี่ยนคำบ้างอ่ะ
ไม่เปลี่ยนใช้คำนี้ชอบ
อ๋อ
ครับผมก็
ขอบคุณมากนะครับ
เราก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าสุขภาพแข็งแรงเราจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อยเหมือนกันนะคุณนั่ง